สบายดีทุกคน วันนี้มาเจอกับแก้มบุ๋มสาวลาวเนาะ วันนี้แก้มบุ๋มจะพา เอฟ ซี ทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศ ซึ่งว่าเอ่อจะเป็นเป็นประเพณีของแก้มบุ๋มเนาะ เพราะว่าเป็นชนเผ่ากัมมุ แล้วก็เราจะมาถ่ายทำจะมาอวยพรคลิป นี่เลยจะเป็นเบื้องหลังของพวกเราเนาะ แล้วก็ตอนนี้ตอนนี้หันเดี๋ยวเราจะมาทักทายสัมภาษณ์เอื้อยก่อนเด้อว่าเพิ่นจะพาเฮ็ดหยังสบายดีเอื้อย
สมัยเลอสกีจิออร์กายไทยมา อ่าสมัยเลอนึมเมนี่นะเพราะว่า
อืม
อ่า นึมเมเลยจิรอดละเออนึมเมสากลนึมเมกุมโมนี่นะก็เลยว่าแต่งคลิปวิดีโอสมัยเลอเมตอนรับปีใหม่ลาวเอ่อปีใหม่กุมโมแล้วก็ปีใหม่สากล
แม่น โอเค เดี๋ยวจะให้เบิ่งเบื้องหลังบรรยากาศเป็นจั่งใดนะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเกียมเนาะ เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ทุกคนฟังภาษาฟังฟังภาษากับหมู่ของแก้มบุ๋มมันเป็นจั่งใดก็ประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวบ่เข้าใจเดี๋ยวจะแปลเนาะ มามาสัมภาษณ์ผู้สาวสองคนเอสมัยเลย
สบายเลยสบายด
ชื่ออะไร
ี
จะซื้ออะไร
ว้าวซื้ออะไรนะ
เออไปตัดเอาก็ได้นะ
สองลงมา
สมัยเด้ อ
อืมสมัยเลยสมัยเลย
แนะนำตัว
แนะนำตัวเลย
อ่าแฮมเสมอคำไหวสีพันไทยเออคุณหูเหลียบดาเสียงขวาง
อืม เสียงควง
สมัยเด้อ เอ้ยอาเสือดอกฟ้าบ่ลงเพชรอายาดะใส่สมบูรณ์เด้อ
อืม อันนี้ใช้สมบูรณ์เนาะอันนี้จะเป็นสาวเชียงขวางในสาวแขวงเวียงจันทน์ตอนนี้เราจะมาเฮ็ดหยัง
อ่าก็คือมื้อนี้เนาะเราจะมา เว้าเกี่ยวกับคำอวยพรปีใหม่ของอ่าชนเผ่ากะมุของเรานั่นเองเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วใกล้สิ
ส่วน
แม่นแม่น
ฮอดบุญอ่าปลดปีเก่าเกียมต้อนรับเข้าสู่
ฮอดแล้ว
ปีใหม่ <laughs>
ปีใหม่เนาะ <laughs>
เอ้ย
โอเ
ไป
แบบเวลา
ค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้อันทุกคนเบิ่งอันดอกดอกประจำชนเผ่าของเราเนาะ
เรานะ มันต้องเล่าตามสคริปต์เลยบอก เปิดกล้องเออเราตามคลิปเลย
อันภาษาภาษาแก้มบุ๋มก็จะเอิ้นว่ารางรอนแต่บ่ฮู้ว่าอยู่ไทยเอิ้นว่าดอกหยังเนาะ
เออคือ เออมันเขียนพูดมันมานะหรือว่าให้มัน
เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่ง
สมัยเลิกอะไร
นี่เลย
อย่างนะสมัยเลิกขออวยพรใส่ได้ในปีเมนะเนาะประมาณประมาณนี้เนี่ยเออตังเราเด็ดตังกุดตัวสคริปต์ของเอื้อนะ
เบื่อนเบื่อนเบื่อน เบื่อน เบื่อนเบื่อนเบื่อนอันแฮมเราเบื่อนเราเบื่อนนี่นะ
อืมอืม
อันนี้กำลังถ่ายคลิปเนาะบรรยากาศดีดีทุกคนเพราะว่าเอ่อเราอวย
เพราะว่าอันเอ้ยกูจูเราว่างเยอะเราเหมาะบ่จะเราก็เบื่อนนี่นะ
เออจะหรอ
อวยพรคลิปอ่าแต่ว่า
คำก็ยังว่าบ่ได้อยู่
พูดเลยว่าเออสมัยเลิกนะ
เขาอวยพรคลิปอันนั้นเนาะ เขาอวยพรของภาษากมุเป็น
อ่ะอ่ะหมดไปซื้อดีเราเนาะเลยนะคือก็
เออ
ที่ว่าแบบ
อาจจะ
อวยพรป
เออเออเรียนีคัดตัวเลย
ปีใหม่สินะเป็นประมาณนี้แต่ว่า
โอเค
เออโอ้ให้ยังกัน
เป็นภาษากมุของเขา
สมเสยสมเสย
ไปเบิ่งบรรยากาศ
เรานั่นนี่แหละค่ะ
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาตอนนี้ก็จับอันนี้เนาะบ่ฮู้ว่าอันสาวไทยเอิ้นว่าจั่งใด
เราตามนี้เราเบื่อนเออ
ค่ะ
ระวังเนี่ยเราก็เบื่อน
เดี๋ยวจะเว้าภาษาอันที่ว่าแก้มบุ๋มจะได้อวยพรเด้อ นึมกาบซีเวียงลาด
นึมกับซีเวียงลาด
สำรัด นึมกาบซีเวียงลาด
สมรัดลอยดุยอ
สำรัดโลดดูยอ
นึมรับเซอร์กายตึงก็
นึมรับเซอร์กายตึงก็
กูดเด่นเด่นมอน
กูดเด่นแดนมอนสมัยเลอนึมหมเม
แล้วก็เราอันระว่างอันนี้
จะให้ทุกคนเบิ่งก่อนเบิ่งอันดอกไม้ประจำชนเผ่าเขา
อ่ะถ่ายวันนี้บ่แม่นซ้อมอ่ะ
อันอัดวิดีโอลง YouTube
อัดลง YouTube
โอ้โย
แอบแต่ง YouTube เอง
แม่นวะอ๋อ
เลย ก็เลยว่า
อือฮึ
เมื่ออันนี้จะเป็นดอกประจำชนเผ่าเนาะ
ดอกไม้ประจำเผ่ากุมหก
แต่ว่าแต่ว่าเอื้อยเอื้อยอ่าเอื้อยนี่อ่าอำไพเนาะเพิ่นจะรู้แบบอ่าจากที่ไปที่มานี่เพราะว่าเราติดตามเพิ่นเพิ่นจะเป็นอ่าอ่าอิหยังก็คล้ายๆแบบเผยแพร่วัฒนธรรมกะหมู่นี่เดี๋ยวเราจะแปะอ่า Facebook หรือว่าข้อมูลติดต่อถ้าว่าไผอยากรู้เกี่ยวกับชนเผ่ากะหมู่หลายขึ้นเดี๋ยวเราจะเอาเฟซเอื้อยนี่ขึ้น YouTube ให้อ่า เอฟ ซี เบิ่งเด้อ
ขอบใจติดตามได้เด้อ
โอเคไป
ฮะ
กำลังอัดเลยเด้อ
อันนี้ก็เจอตากล้องสุดหล่อเราสองคน
สบายดี
เฮาตาเครื่อง
เตรียมงานเตรียมงาน
เบื้องหลังของแก้มบุ๋ม
อืม เท่านั้นได้อยู่ เบอร์ใดก่อนนี่ เจ้าเจ้าเป็นเอ็มใดก่อน
ฮะ
เบอร์หนึ่งว่ะ
เป็นศูนย์หนึ่ง
สูตรสูตรสูตรไหนก็ตอนนั้นนะนะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดว่ะ ป้าเห็นอันนั้นคือว่า ผู้บักใหญ่ แต่ว่าตอนนี้ผู้น้อยๆ
<laughs> ในกล้องมันจะใหญ่คือใหญ่
บ่เห็นอยู่เวทีคือว่าผู้ผู้ผู้บักใหญ่เด้ แต่ว่าไม่เห็นอันใกล้ๆคือว่าผู้น้อยๆไอ้ปอ
อ่าน้องตัด
ตุ้ยสิวะ
เพราะมันผู้น้อยเป็นตาแพงแต่ว่าเห็นอยู่เวทีมันเป็นผู้ใหญ่ มันคือผู้ใหญ่นี่แหละ
จับแบบว่าเขาเขาจับมือคนตัวน้อยๆแล้วเขาเขาเขารู้สึกว่าใหญ่กว่าน้อง
อันน่ะ เออเบิ่ง นึมกับซีเวียงลาดซึมราดลอยดุยอ นึมรับเซอร์ไกตึงก็พวกน้องตัดตัดเสียงเอยออกเหรอเอาเหล่าต่อได้แม่นบ่หรือว่ามันบ่เป็นธรรมชาติหรือว่าจังใด
อืม
สัมภาษณ์อ่ะดู
อ่าตอนนี้ให้เราเป็นคนเว้า
นึมรับเซอร์กายตึงกอ
เพราะว่าอันสิ
กูดเดนยอ
ให้เราเว้าเว้าแล้วบุ๋มเว้านำหลังใช่ไหม
อืม
ลิปซิง
ได้แต่ว่า
แม่นลิปซิงเสียง
แต่ว่าให้ห่างกันหน่อยหนึงบ่ให้ต่อกันหลาย เพราะว่าจงระยะ
ลิปซิงเสียงได้แม่นบ่
แม่น
เพราะว่า
ประมาณว่าเอื้อยเว้าจบแล้ว ย่าว่างกันหน่อยหนึงแล้วเราจังเว้าต่อสินะเราจะได้ตัดเสียงเอวได้
โอเคโอเค โอเคเด้อสมมุติเด้อพวกน้องเบิ่งนำเอื้อยเด้อ
เลย
นึมกาบซีเวียงลาดซึมราดลอยดุยอ
นึมกาซีเวียงกลาดสำรัดลอยดูยอ
นึมรับเซอร์ไกตึงก็กูดเด่นเด่นมอน
นึมรับเซอร์กายตึงกอกูดเดนเดนมอน
ซึมไมเลอร์นึมเม
สมัยเลอนึมหุมเม
โอเค แต่ว่าแสงตาน้องจะต้องจึงแสงตาน้องบ่ต้องเฮ็ดล็อกแลกล็อกแลกเบิ่งเอ้ยเด้อ
อืม
เออจะต้องเบิ่งกล้องตลอดเวลาเด้อโอเค
เสียงแหบ
ได้บ่
มาทุกคนตอนนี้อันแก้มบุ๋มกับอันได้อันเฮ็ดคลิปลงไปแล้วเนาะแล้วก็หลังจากนี้เราจะขึ้นไปถึงว่ามันมีหยังเพราะว่าอันนี้จะเป็นเฮือนเขาเจ้าเอิ้นว่าเฮือนอันเฮือนไม้เฮือนโบราณตั้งแต่พุ่นเนาะแบบเขาเจ้ายังคงรักษาแบบนี้เพราะว่าอันนี้จะเป็นเฮือนเพิ่นทางหลังทุกคนเฮือนเลยว่าใหญ่นะแล้วอันนี้จะเป็นเฮือนไม้ที่ว่าเพิ่นยังแบบว่ารักษาพวกอ่าวัตถุโบราณแบบนี้สินะเดี๋ยวจะขึ้นไปถึงเนาะเพราะว่าเพิ่นถ่ายทำ
บุ่มปิดไมค์
ลงไปเอาไมค์เพิ่น
ไม่ไม่หมด
เออมามาปิดไมค์ก่อนออกไปเพิ่นเอาไมค์ไปให้เพิ่น
เจ้าบ่ต้องไปอยู่วันเราซับซ้อนขนาดนั้นจะได้เราก็โดดจูบหันนะ
โอ้มาถ่ายรูปก่อนนี่เนาะทุกคนอันนี้จะเป็นสถานที่ที่สองแก้มบุ๋มใส่อันนี้จะเป็นทางสถานที่ที่สองเนาะเอื้อยเพิ่นจะถ่ายทำ
เอ้ยเอาเบื้องหลังบอถ้าเอาเบื้องหลังแล้วให้ผู้นี้ไทยให้ได้เยอะ
อุ้ยสวยไหมอันนี้เพิ่นกำลังถ่ายอีกเนาะทุกคนเดี๋ยวจะให้เบิ่งเบื้องหลัง
เออเอาโทรศัพท์พวกน้องถ่ายแล้ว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 บัดนั้นเราค่อยส่งให้เอา
ลองยืนอยู่จุดนี้ลองดู
สวยมันอยากจะกึดมันอยากจะเรตะกึดมาทุกคนอันนี้เขากระทายแล้วแล้วเนาะคุยเนาะทายความรู้สึกเป็นอะไรเนาะหลังจากทาย
อ่าตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นความรู้สึกก็คือตื่นเต้นได้เว้าภาภาษากะมุเฮาแบบแบบ
ตื่น เป็น
ดั้งเดิมอีหลีหั้นนะ
อืม
เออก็แบบม่วนม่วนแล้วก็บรรยากาศก็
เดี๋ยวไปติดตามอยู่ยูทูบ
แม่นๆๆม่วนๆนี่เห็นบ่อุปกรณ์ที่จับอยู่นี่เนี่ยก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ชีวิตในเมื่อก่อนเนาะ
กันเนาะ ผลงาน ตั้งแต่สมัยโบราณ
เออแม่นอันนี้ก็คือถ้าเป็นภาษากะมุเราจะเอิ้นว่าแม่น
แมน
เออแม่นๆชื่อมันน่ะชื่อมันแม่น
แต่ว่าแกมบุ๋มบ่ฮู้
อันนี้แม่น
เป็นเบ็ดเนาะเป็นตึกเบ็ดว่ะ
บ่แม่นแม่นใส่ตัวหนูตัวนี้เนาะ
อ๋อ
เออใส่ตัวหนูและอันนี้แม่นอมดิง
อมดีเขากินน้ำ
อมดิงแม่นเอาเอาไว้กินน้ำเวลาเราไปป่าไปหยังก็ใส่กินน้ำเนาะ
อืม นี่ทุกคนน่าจะคุ้นๆเนาะแบบนี้แบบใส่น้ำกินอยู่ป่า
เออ ประมาณนี้เนาะ
อ่า
และอันนี้จะเป็นกระอ่าเอิ้นว่าหยังกระบุงเนาะใส่เครื่องใส่หยัง
กับตาใส่เครื่องใส่หยัง
แม่นเนาะ
ไปทุกคนเราไปเบิ่งตอนต่อไปกันว่าเพิ่นจะไปถ่ายอยู่ไสเพื่อนเพิ่นน่ะกว้างเนาะสถานที่กว้างกว้างเขาไปเลาะถ่าย
กว้างกว้าง สถานที่งามกว้างกว้าง
แม่นเป็นเฮือนของไผนายพลวะ
หลายคน
นายพลบ่แพงบ่ได้รถบางละบางใหญ่พุ่นรถก็หลายคันทางหลังนี่ก็แม่นเด้อทุกคนเด้อ
เดี๋ยวได้พร้อมบ่อย่ายิงหลายอย่ายิงหลาย
เอาเลยว่ะนี่เอาเลย
นั่งพักผ่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวใส่ทุกคนเบิ่งป่าน้ำใสใสเบิ่งแม่ป่าสวย นี่ก็จะเป็นหน้าบ้านเนาะทุกคน นี่ เพิ่นกำลังอันถ่ายวิดีโออีก แล้วเราก็ นั่งเบิ่งเนาะตอนนี้ เพราะว่าอันตอนนี้กับเวลาตอนบ่ายเนาะบ่ายสองนี่แหละ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งว่าเราจะแล้วตอนจักโมงกันเนาะทุกคน เพราะตอนนี้ก็ร้อนละ ทุกคนเดี๋ยวแกมบุ๋มจะได้ปิดคลิปแล้วเด้อเพราะว่าอ่าได้ให้ทุกคนเห็นอ่าเอ่อเขาจะเอิ้นว่าวิถีชีวิตหรือว่าเป็น ชนเผ่าการลงทุนของแก้มบุ๋มเนาะเดี๋ยวแก้มบุ๋มจะมาอัปเดตอ่า อี พี ต่อไปให้ทุกคนเบิ่งเด้อแล้วก็อันนี้ก็คือน้ำใสแห้งอุ้ยยังเข้าตาสำหรับคลิปนี้แก้มบุ๋มก็ขอลาไปก่อนเด้อแล้วเจอกัน อี พี ต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแก้มบุ๋มได้เด้อบ๊ายบาย